ก็สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับคุณครูก็จะมา อธิบายนะครับใบงานที่คุณครูได้มอบหมายให้ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีขวัญชนกส่งมาคนเดียวนะครับ ที่เหลือก็ไม่รู้ <laughs> ทำไมไม่ส่งงานคุณครูนะครับ สำหรับใบงานในคาบที่แล้วนะครับ ก็เป็น activity เรื่องอัลกอริทึมในชีวิตจริงนะครับ หน้า 15 นะครับ ที่ส่งมาจะมีสถานการณ์ให้นะครับ ให้เราเขียนอัลกอริทึมตามรูปแบบต่างๆ ใช่ไหมครับ ทีนี้ เรามาดูสถานการณ์กันก่อนนะครับ สถานการณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเป็นการจับฉลากนะครับ การจับสลากเพื่อแบ่งกลุ่มของนักเรียน ในชั้นเรียนออกเป็น 4 กลุ่มนะครับ มี 4 กลุ่มนะ โดยกำหนดหมายเลขและชื่อของกลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่มหมายเลข1นะครับ ชื่อกลุ่มว่ากาลเกต หมายเลข2นะครับ ชื่อกลุ่มว่าเฟื่องฟ้า หมายเลข3 กลุ่มมะลิ หมายเลข4 กลุ่มกระดังงา เป็นชื่อดอกไม้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าให้เราเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติ และรหัสจำลองใช่ไหมครับ ครูจะขอเขียนแยกไว้ด้านล่างนะครับ เอาเป็นหน้านี้ก็แล้วกันนะครับ หน้านี้ ครูจะแยกเป็น2ฝั่งนะครับปึ๊บ โอ้ไม่ตรงว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ให้เรียนดูตามนะครับ ดูตามที่ตัวเองทำมา แล้วก็เขียนลงสมุดตัวเองด้วยถ้าทำผิดนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นภาษาธรรมชาตินะครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นรหัสจำลองนะครับ รหัสจำลองครูบอกไปแล้วว่าเขาจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โอเค ดูที่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ภาษาธรรมชาติเขียนด้วยภาษาที่เราใช้สื่อความทั่วไปนะครับ เป็นภาษาพูดนี่แหละนะครับ แต่ว่าทำให้มันเป็นขั้นตอนรันตั้งแต่1จนถึงจบใช่ไหมครับ แบ่งเส้นใหม่ไม่สวย ไม่ได้ว่ะ ปึ๊บ โอเคครับ ขั้นที่1นะครับ อย่าลืมว่าการเริ่มต้นนะครับ ต้องเริ่มด้วยคำว่าเริ่มต้นการทำงานใช่ไหมครับ เขียนคำว่าเริ่มต้น ทำงาน อ๋อ มันไม่สวย เอามาใหม่ ขออนุญาตเปิดเสียงนะครับ 1นะครับ เริ่ม ต้น การทำงาน ขั้นที่2นะครับ แน่นอนว่าเขาให้เราแบ่งกลุ่มเป็น4กลุ่มใช่ไหมครับตามชื่อดอกไม้ แสดงว่ามันต้องมีการตรวจหมายเลขของสลากใช่ไหมครับเพราะว่าเราแทนสลากแต่ละกลุ่มด้วยหมายเลขใช่ไหมครับหมายเลข1คือการะเกดหมายเลข2คือเฟื่องฟ้าหมายเลข3คือมะลิหมายเลข4คือกระดังงาใช่ไหมพูดไปแล้วทีนี้เราก็ต้องเพิ่มอัลกอริทึมนี้เข้าไปก็คือตรวจสอบหมายเลขสลากนะครับต้องตรวจสอบเพราะว่าจับขึ้นมาได้แล้วใช่ไหม ตรวจสอบ นะครับหากนะครับ เท่ากับ1แสดง ผล การะเกดนะครับ ก็คือนักเรียนลองนึกภาพว่า เราเดินไปหน้าห้องนะครับไปหยิบสลาก จากโถขึ้นมาถ้าเป็นเลข1แสดงผลว่าการะเกดนะครับ หากไม่ใช่นะครับ หากไม่ใช่ทำยังไงต่อถ้าหากไม่ใช่ทำข้อ3นะครับ หากไม่ใช่ หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าสมมุติว่าจับสลากแล้ว ได้เลข1คือแสดงผลการะเกดปุ๊บเลยแต่ถ้าไม่ใช่เลข1เป็นเลข2 3 4ให้ทำข้อต่อไปใช่ไหมครับก็คือข้อที่3ถัดมาก็คืออะไร ตรวจสอบสลากอีกนะครับถ้าไม่ใช่ข้อ1ก็ต้องเป็นข้อต่อไป ตรวจสอบว่านะครับ ตรวจสอบหมายเลขฉลากนะครับ หากเท่ากับ2แสดงผล อะไรเอ่ยเฟื่องฟ้านะครับ ดูหนังสือเรียนไปด้วยนะ ถ้าหากไม่ใช่นะครับหากไม่ใช่ ทำ ข้อ4นะครับหากไม่ใช่ทำข้อ4นะ ปึ๊บ ดาวไว้ โอเค หากไม่ใช่ทำข้อ4ทีนี้ไปข้อ4นะครับไปข้อ4ตรวจสอบอีกนะครับจับสลากขึ้นมาอีกแล้วไม่ใช่หมายเลข1หมายเลข2แล้วนะครับ ตรวจสอบ หมายเลขนะครับฉลาก หาก เท่ากับ3ให้แสดงนะครับ ผล มะลินะครับ ก็คือกลุ่มชื่อกลุ่มที่3ใช่ไหมครับหากไม่ใช่นะครับ หากไม่ใช่ ทำข้อ 5 นะครับ ข้อ 5 คืออะไร แน่นอนว่าถ้าไม่จับได้ 1 ไม่จับได้ 2 ไม่จับได้ 3 ก็จะเหลือสุดท้ายนะครับ ที่จะแสดงผลคืออะไรครับ คือกระดังงาใช่ไหมครับ แล้วก็แสดงผลได้เลยนะครับ กระดังงา และก็ข้อ 6 สุดท้ายคือ จบ การทำงานนะครับเรามาไล่เรียงดูนะครับ นี่คือจำลองการจับสลากในชั้นเรียนนะครับ เริ่มต้นนะครับ จับสลากลงไป ทีนี้จับปุ๊บ ดูสิ่งที่จับขึ้นมาได้ ถ้าจับได้เลข 1 แสดงผลกาลเกต หากไม่ใช่ก็ต้องเหลือ 3 อย่างที่เป็นไปได้ใช่ไหมครับ มาที่ข้อ 3 นะครับ ตรวจสอบสลากอีก ถ้าเป็นเลข 2 แสดงผลเฟื่องฟ้า หากไม่ใช่ให้ทำข้อ 4ก็คือเป็นเลข 3 ไหม ถ้าไม่ใช่ให้แสดงข้อ 5 ก็คือกระดังงานะครับ สรุปก็คือเอาตัวเลขไปแทนชื่อกลุ่มนะครับ ให้นักเรียนเขียนอัลกอริทึมนี้ลงในสมุดนะครับ ข้อ 5 6 ข้อนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 เหล่านี้นะครับ เขียนลงไปในสมุดของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ รหัสจำลองนะครับ รหัสจำลอง รหัสจำลองนะครับ ก็เขียนคู่กันเลยนะครับ1นะครับ1ก็คืออะไร start ใช่ไหมครับ start 2นะครับ if นะครับ มี if clause เข้ามาใช่ไหมครับ if number นะครับ number 1 if ถ้าตัวเลขเป็น 1 นะครับ then นะครับ then output นะครับ output กาลเกตนะครับ แสดงแบบนี้นะครับ ข้อ 3 นะครับ if ถ้าหากนะครับ เป็นเงื่อนไขละ if number เท่ากับ 2 นะครับ then ก็คือจากนั้นนะครับ output แสดงเป็นอะไรเลข 2 คือเฟื่องฟ้านะครับ นี่คือเฉลยแล้วนะ C นะครับ if number นะครับ number เท่ากับ 3 จากนั้นแสดง output นะครับ output ไม่ใช่ มะลินะครับ มันคืออันเดียวกับฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าไม่ใช่ทั้ง 3 อย่างนะครับ ถ้าไม่ใช่ข้อ1 2 3 4เนี่ย ก็ต้องแสดง output เป็น 5 ก็คืออะไรครับ output นะครับ output กระดังงาแล้วก็ 6 ก็คือ stop นะครับ คือหยุดการทำงานดูทีนี้ดูเทียบกันนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ จับสลาก ถ้าได้เลข 1 แสดงผลกาลเกต ถ้าไม่ใช่ให้ดูข้อ 3 ถ้าเป็นเลข 2 แสดงผลเฟื่องฟ้า ถ้าไม่ใช่ให้ทำข้อ 4 นะครับ ถ้าสลากเป็นเลข 3 ให้แสดงผลมะลิ ถ้าไม่ใช่แสดงกระดังงา 2 ฝั่งเนี้ยคืออันเดียวกันนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยคืออัลกอริทึมเดียวกัน เพียงแต่ว่าเขียนในรูปแบบที่ต่างกันเฉยๆนะครับ ทีนี้กลับมาที่เฉลยของเรานะครับ ให้เรามาเขียนผังงานนะครับ เขียนผังงานจะเป็นลักษณะนี้นะครับผังงานก็คือแน่นอนว่าเริ่มต้นที่ start ใช่ไหมครับstart เอาสีนี้แล้วกัน start นะครับ start อ้าว start นะครับเริ่มต้นที่ start นะครับทีนี้เราก็ต้องจับสลากใช่ไหมครับ การจับสลากก็คือเป็นขั้นตอนของเงื่อนไขและนะครับ ถ้าหากว่าเป็น number one นะครับ นี่คือ number one number one คือหมายเลขหนึ่งนะครับ เป็นจริงนะครับ เป็นจริง ให้แสดงผลว่าอะไร กาลเกตนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เลขหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเท็จใช่ไหมครับ ให้แสดงผลว่า number two ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ถ้าไม่ใช่เลข 1 เป็นเลข 2ไหม ถ้าเป็นเลข 2 แสดงผลว่าเฟื่องฟ้านะครับ ถ้าไม่ใช่เลข 2 อีกล่ะก็จะเข้าสู่เงื่อนไขที่ 3 ก็คือเป็นเลข 3ไหม ถ้าเป็นเลข 3 เป็นจริงให้แสดงผลว่ามะลิใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่ใช่ให้แสดงผลว่ากระดังงาและก็จบการทำงาน นี่คือเฉลยนะครับเรียนเขียนตรงนี้ลงในแบบฝึกหัดของพวกเรานะครับครูจะค้างหน้านี้เอาไว้นะครับ นี่คือเฉลยโอเคนะครับ ทีนี้นักเรียน pause วิดีโอเองนะครับ งานวันนี้นะครับ งานวันนี้เดี๋ยวพาเฉลยอันนี้ด้วยดีกว่านี่คือเฉลยของข้อสอบทั้ง 10 ข้อนะครับ ท้ายบทมีขวัญชนกส่งมาคนเดียวได้ 10 คะแนนเต็มเลยนะครับครูตรวจให้คะแนนแล้ว ข้อ1นะครับ ข้อใดกล่าวถึงแนวคิดเชิงนามธรรมได้ถูกต้องที่สุดตอบ C นะครับ แนวคิดที่แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบแยกแยะรายละเอียดความสำคัญของแต่ละประเด็นนะครับข้อ 2 หากพิจารณาแนวคิดเชิงนามธรรมของการเกิดฝนตกแล้วจะมีองค์ประกอบสำคัญตรงกับข้อใดนะครับก็คือเป็นเหมือนกับเป็นวัฏจักรของน้ำนั่นแหละนะครับน้ำไอน้ำจับกลุ่มรวมกันเป็นก้อนเมฆแล้วก็หยดลงมาเป็นน้ำเป็นฝนนั่นเองนะครับข้อ 3 ข้อใดช่วยให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างรวดเร็วและประมวลผลคำสั่งตามลำดับก็คืออัลกอริทึมนะครับผมเพิ่งสอนไปหน่วยที่แล้วข้อ 4 ข้อใดกล่าวถึงภาษาธรรมชาตินะครับภาษาธรรมชาติก็คือ สิ่งที่ เราพูดคุยกันภาษา มนุษย์พูดคุยกันนะครับก็คือข้อ 3 นะครับข้อ 4ข้อ 5 นะครับคำนวณพื้นที่วงกลมเท่ากับพาย r กำลัง2อันนี้เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์นะครับเขียนอัลกอริทึมในรูปแบบใดเป็นภาษาธรรมชาตินะครับ ถัดไปนะครับข้อ 6 คำนวณผลต่างระหว่างจำนวนแรกและจำนวนที่2นะครับเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองตรงกับข้อใดจำนวนแรกและจำนวนที่2ผลต่างในภาษาอังกฤษก็คือการลบกันใช่ไหมครับนั่นก็หมายความว่าเอาเลข 1 กับเลข 2 ลบกันตอบข้อ 4 นะครับข้อ 7 เขียนผังงานจะต้องอ้างอิงจากกระบวนการคอมพิวเตอร์ตามข้อใดรับประมวลแล้วก็แสดงผลนะครับที่ครูสอนไป input ใช่ไหมครับ process และก็ output นั่นเองนะครับนี่คือหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับข้อ 8 สัญลักษณ์ในข้อใด ที่ใช้ในการเขียนผังงานนะครับอยู่ในลักษณะนำข้อมูลไปเปรียบเทียบเพื่อเลือกกระทำคำว่าเลือกกระทำก็คือพวกเงื่อนไขใช่ไหมครับเมื่อกี้เพิ่งอธิบายไปว่า เงื่อนไขในการจับสลากใช่ไหม เงื่อนไขนะครับซึ่งก็คืออันนี้ข้อ2นะครับข้อ 9 การตรวจสอบผลรวมน้ำหนักผลรวมก็คือผลจากการบวกกันใช่ไหมครับเอาเลขบวกกัน2ชนิด มากกว่าหรือเท่ากับ10กิโลกรัมซึ่งเขียนอัลกอริทึมด้วยวิธีการ if นะครับ total weight นะครับตรวจสอบใช่ไหมครับก็คือเป็นเงื่อนไข if total weight น้ำหนักรวมมากกว่า10แล้วก็แสดงผลใช่ไหมครับตอบข้อ3นะครับข้อ10ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการเขียนผังงานนะครับ ตอบข้อ1นะครับไม่ค่อยมีข้อผิดพลาดนะครับ2 3 4แยกแยะปัญหาความเข้าใจโปรแกรมลำดับขั้นตอนอันนี้เป็นประโยชน์ของผังงานทั้งนั้นนะครับ เอาล่ะทีนี้งานวันนี้นะครับงานวันนี้นะครับให้นักเรียนดูตอนที่2นะครับ อ่านสถานการณ์และเขียนผังงาน นี่คืองานนะครับเธอต้องเขียนลงในใบงานที่ครูแจกไปนะครับแล้วก็ต้องถ่ายรูปส่งคุณครูนะครับ ตอนที่ 2เขาบอกว่านาทีอ่านฉลากยาน้ำชนิดหนึ่งนะครับยาน้ำในที่นี้เรานึกภาพยาแก้ไข้ยาพาราที่มันเป็นน้ำนะครับต่างๆนานา ซึ่งมีการแบ่งขนาดการรับประทานตามอายุ แสดงว่ามีการกำหนดเงื่อนไขของโจทย์ก็คืออายุนะครับว่าอายุเท่าไหร่สามารถดื่มเอ้ยไม่ใช่สามารถใช้ยาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่คือเงื่อนไขของข้อนี้นะครับดูเงื่อนไขที่ 1 ในโจทย์ เด็กแรกเกิดห้ามรับประทาน เข้าใจข้อความนี้ไหมครับ แสดงว่าเด็ก ทารกเลยเนี่ยห้ามทานยานี้นะครับ มากกว่า 1 ปีก็คือ 1 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ รับประทานครึ่งช้อนชา มากกว่า 6 ปี รับประทาน 1 ช้อนชา มากกว่า 10 ปี รับประทาน 2 ช้อนชานะครับแสดงว่ามีอยู่ 4 เงื่อนไขด้วยกันนะครับ 4 เงื่อนไขฟังดีนะทีนี้เรามาดูกันนะครับ นี่คืออัลกอริทึมที่เธอต้องเขียนนะครับ นี่คือตัวเฉลยที่ครูเอามานะครับนักเรียนดูดีๆนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น เราต้องเขียนคำว่า start หรือว่าเริ่มต้นใช่ไหมครับ จากนั้นเราจะรับค่าข้อมูลที่ 1 ค่าข้อมูลที่ 1 ก็คืออะไรครับ เขาบอกว่าถ้าอายุมากกว่า 10 ปีใช่ไหมครับ รับประทาน 2 ช้อนชาทีนี้เรามาดูมากกว่า 10 ปี ถ้ามากกว่า 10 ปีเป็นยังไง จริงให้รับประทาน 2 ช้อนชา แต่ถ้าไม่จริงจะเข้าสู่เงื่อนไขที่ 2 รองลงมาจาก 10 ปีคืออะไรครับ จาก 10 ปีก็คืออายุมากกว่า 6 ปีใช่ไหมครับมากกว่า 6 ปี ให้รับประทาน 1 ช้อนชานะครับ ถ้าไม่ใช่ต้องกลับมาเงื่อนไขรองลงมาก็คืออายุมากกว่า 1 ปี รับประทานครึ่งช้อนชา นี่คืออัลกอริทึม flowchart นะครับ หรือถ้าต่ำกว่านั้นเลย ถ้าไม่ใช่ 3 เงื่อนไขที่เรากล่าวถึง ให้แสดงผลว่าอะไรครับ แสดงผลออกหน้าจอเลยคือ เด็กแรกเกิดห้ามรับประทาน และก็จบการทำงานใครที่ดูวิดีโอนี้ให้เอาเฉลยตัวนี้นะครับ เขียนลงในแบบฝึกหัดของตัวเองเลยนะครับ เขียนรูปภาพตามเขานี่แหละนะครับ เริ่มต้น ถ้าอายุมากกว่า 10 ปีให้ทาน 2 ช้อนชานะครับ หรือตามเงื่อนไขนี้แต่ถ้าอายุนะครับ ถ้าอายุน้อยกว่า 10 ปี ก็คือ 6 ปี มากกว่า 6 ปีเนี่ยนะครับ ให้ทาน 1 ช้อนชา หรือถ้าอายุ 1 ปีขึ้นไป ให้ทานครึ่งช้อนชา หรือถ้าไม่เข้าเงื่อนไข 3 เงื่อนไขนี้เลย ให้แสดงผลทันทีว่าห้ามรับประทานนะครับแล้วก็จบการทำงาน งานวันนี้มีแค่นี้นะครับ ให้นักเรียนทำเฉพาะหน้า 19 นะครับ ให้เขียน flowchart ตัวนี้แล้วส่งคุณครูนะครับสำหรับวันนี้มอบหมายงานแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ